จัดงานแสดงศิลปะด้วยตัวเองที่บ้านต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ดีจะมาแชร์ สิบ ข้อนะครับ ที่ต้องทำก่อนวันแสดงงาน สิ่งแรกเลยที่ต้องมีนะครับก็คือมีเรื่องเล่า สำหรับดีแล้วอันนี้คือแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในการแสดงงานครั้งหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งเราแบบว่ามีเรื่องที่อินเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเรามีเรื่องที่แบบเราลงลึกไปกับมันเท่าไหร่ครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับจะยิ่งทำให้งานศิลปะของเรามีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นเฉพาะตัวของเรามากขึ้นด้วย เพราะว่าคนที่ลงลึกไปกับเรื่องนั้นก็คือเราเองใช่ไหม คนที่แบบอินกับเรื่องนั้นก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบมันพิเศษอะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทำไมเขาถึงต้องมาดูงานเรา สิ่งที่แนะนำที่สุดเลยนะครับ ก็คือให้เราครับเขียนออกมาให้หมด แล้วก็เรียบเรียงให้มันง่าย แล้วก็ทำให้ตัวเองอะครับเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะเล่าเนี่ยให้มากที่สุด อันนี้คือคีย์หลักของการเริ่มแสดงงานเลย อย่างที่สอง เลือกวิธีการเล่าที่เหมาะสม คือมันมีวิธีเยอะแยะมากมายเลยนะที่จะนำเสนองาน จะแบบจะวาดด้วยสีน้ำ จะวาดด้วยสีไม้ หรือว่าจะปั้นขึ้นมาเป็นสามมิติ คือมันมีวิธีมากมายเลยนะที่จะเอามาใช้ในการเล่าในสิ่งที่เราอยากจะเล่าอะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นงานศิลปะก็ได้ มันอาจจะเป็นการเขียนหนังสือ มันอาจจะเป็นการร้องเพลง เราก็ต้องเลือกอันที่มันตรงจริตกับเรามากที่สุด แล้วก็มันทำงานกับเรามากที่สุด คือในจุดนี้ยังไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไอ้วิธีเล่าเนี้ยมันยังไม่ทำงานกับเราเลย มันก็ยากมากที่มันจะไปทำงานกับคนอื่นเหมือนกัน เพราะงั้นเราก็หาไอ้วิธีการที่เราชอบไปเจอ แล้วก็เริ่มสเก็ตงานกัน ขั้นตอนที่สามก็คือสเก็ตงานและจัดหาสถานที่ ผมว่าสองอย่างนี้ควรจะคิดร่วมกันนะ เพราะลองคิดดูถ้าเกิดเราสเก็ตงานไปแบบสิบชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย แต่พอไปถึงสถานที่จริงๆเขามีกำแพงให้เราแบบสามกำแพงเล็กๆ งานเรามันก็จะไม่มีที่ไปใช่ไหม หรือว่าต่อให้เราแบบจับยัดมันใส่กำแพงอันนั้นได้อะ มันก็จะไม่ได้ทำงานหรือทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่อะ เพราะงั้นทางที่ดีเราก็ควรจะมีอยู่ในใจแล้วประมาณนึงว่าเราอยากจะเล่าเรื่องยังไง เราอยากจะได้สถานที่ประมาณไหน แล้วเราก็ทำควบคู่กันไป ก็คือสเก็ตงานแล้วก็ไปสำรวจสถานที่ด้วย แล้วก็โน้ตไว้นิดนึงนะครับว่า เอ่อ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแกลเลอรี่เสมอไปก็ได้ สถานที่แสดงงานเนี่ย บาง บางทีงานมันก็ไปอยู่ข้างถนนก็ได้ ไปอยู่ในแบบในชุมชนก็ได้ ถ้าเกิดเขาอยากจะนำเสนอเรื่องที่มันแบบมีผลกระทบกับสังคมนั้นจริงๆ มันคิดได้สนุกหลากหลายมากเลยครับ การทำงานศิลปะ เพราะงั้นอย่าไปจำกัดว่ามันต้องเป็นเหมือนกับภาพจำที่เราจำได้ว่าว่า โอ้ ศิลปินแกลเลอรี่อะไรเงี้ย มันมีวิธีเล่นสนุกอะไรอีกเยอะเลย สี่ เลือกวันเปิดงาน เหตุผลที่เอาข้อนี้มาไว้ต้นๆเลยก็เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่กำหนดว่างานเราจะเป็นงานสเกลไหน เรามีเวลาเท่าไหร่ คือถ้าเกิดมันเป็นงานสเกลใหญ่แล้วก็มีเวลาเยอะใช่ไหม แล้วก็แบ่งส่วนเอาไปทำในสิ่งที่สำคัญเป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก้อนย่อยๆรองลงมาก็ทำในส่วนรองๆ ประเด็นคือถ้าเกิดเราไม่ได้กำหนดเวลาให้ตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ย บางทีเราจะ end up ทำในสิ่งที่ ที่ไม่จำเป็นนานเกินไป แล้วนึกออกไหมในส่วนที่เราจำเป็นต้องไปโฟกัสเนี่ยมันจะเหลือเวลาน้อยเกินไปแล้ว ทำให้กลายเป็นว่างานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เหลือเวลามากพอที่จะทำให้ส่วนประกอบแต่ละส่วนมัน สมบูรณ์แล้วก็ลงตัวได้ ห้า เริ่มทำงานศิลปะ จากการที่เราได้เตรียมข้อก่อนหน้านี้ทั้งสี่ข้อนะครับ เชื่อว่าการทำงานศิลปะมันก็จะง่ายขึ้นเยอะ โฟลว์ขึ้นเยอะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มทำงานศิลปะ หรืออาจจะกำลังแบบทดลองอะไรใหม่ๆ ตรงนี้มันก็อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นหน่อย หรืออย่างบางคนที่แบบเพิ่งเริ่มทำงานศิลปะและอยากแสดงงานเนี่ย มันก็จะยังอยู่ในช่วงที่เขาก็ยัง ค้นหาสไตล์ ยังเดินทางบางอย่างอยู่ ก็ take time ตรงนี้ไปนะครับ คือผมเคยทำคลิปที่เป็นเกี่ยวกับการหาสไตล์ในการวาดรูปนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ guideline ตรงนี้ก็ลองไปดูคลิปอันนั้นได้ เดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์ไว้สักตัวหนึ่ง <laughs> หก ถ่ายรูปและเตรียมสื่อสิ่งพิมพ์ คือถ่ายรูปมันก็ดีนะครับ จริงๆมันคือสิ่งที่จำเป็นเลยแหละ เอ่อ เราก็จะได้เก็บงานของเราเป็น port ไว้ แล้วก็เอาไปทำ price list แล้วก็ อาจจะไปทำเป็นโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างงี้ก็ได้ คือตรงนี้ที่ผมอยากจะเน้นก็คืออยากจะเน้นให้ให้ความสำคัญกับสีของงานหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเราแบบอาจจะถ่ายรูปในห้องที่แสงมันส้มหน่อยหรือแสงมันฟ้าหน่อย บางที สีงานมันไม่ตรงกัน คนที่เขาเห็นงานเราในโซเชียลแล้วเขาชอบเนี่ย แล้วเขาอยากจะซื้องานเรา บางทีเขาอาจจะแบบ อ้าว สีมันไม่เหมือนกัน บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนใจได้ ถ้าให้แนะนำให้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดแสงให้มันเป็นค่ากลางได้เนี่ย ก็ ถ่ายนอกบ้าน ถ่ายในแสงแดด อันนี้ก็จะง่ายหน่อย ชัวร์หน่อย แล้วก็พอเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปทำในขั้นตอนอื่นๆ ถ้าเกิดเราอยากจะมีสูจิบัตร มีโปสเตอร์นะครับ ก็เอารูปไปใช้ในตรงนั้นได้ สูจิบัตรมันก็จะเอาไว้ใช้แจกคนในงานนะครับ มันก็จะมีทั้งภาพผลงาน แล้วก็มีข้อมูลผลงาน ก็ข้อมูลผลงานเราก็เอาไอ้สิ่งที่เราสรุปไว้ในข้อแรกมาเขียนลงในนี้ได้ คือเขาก็จะสามารถเข้าใจงานเราจากการ อ่านไอ้สูจิบัตรอันนี้อาจจะเป็นแผ่นพับหรืออะไรก็ได้นะ โดยที่เขาไม่ต้องคุยกับเราโดยตรงอะ ซึ่งสูจิบัตรเนี่ยหลายๆคนเขาก็ทำเป็นหนังสือจริงจังนะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะทำยากหน่อย ลงทุนสูงหน่อย เพราะว่าแบบ เราต้องทำ layout ของหนังสือเนี่ยไปส่งโรงพิมพ์ มันก็จะมีกฎเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างที่เราควรจะต้องรู้ก่อนที่จะทำงานกับโรงพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ใช่อะไรที่ยากเกินเรียน ถ้าใครอยากจะทำจริงๆ ผมว่าหาข้อมูลใน YouTube ใน Google มีเต็มไปหมดแน่นอน แล้วก็จะมีโปสเตอร์นะครับ ที่ผมก็จะนับเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ เพราะว่า เอ่อ ผมก็ยังเอาโปสเตอร์ของผมเนี่ยไปติดตามที่ต่างๆ เช่นแบบคาเฟ่หรือที่ที่ traffic มันเหมาะกับคนที่เราอยากจะให้มาในงานเรา ก็เอาไปติดไว้ที่ตรงนั้น โปสเตอร์เนี่ยเอาจริงๆมัน มันเหมือนจะไม่สำคัญนะ แต่จริงๆมันสำคัญนะ มันก็คืออันที่เราจะเอาไปโพสต์ในออนไลน์ด้วยแหละ มันคือสิ่งที่ทุกคนเห็นเป็นอย่างแรกอะ มันคือปกหนังสือ มันคือฉากหน้า เขาก็จะ ตัดสินใจว่าเขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยจากไอ้หน้าเดียวอันนี้นี่แหละ เพราะงั้นถ้าเกิดเรานำเสนอ art ของเรา ไปได้ตรงจุดอ่ะ มันก็จะชวนแขกที่ถูกต้องมาในงานของเรา เจ็ด หา reception แล้วก็จัดการเรื่องของขายในงาน reception ก็คือคนที่มีหน้าที่รับแขกให้ให้เรานะครับ เขาจะอยู่แบบ หน้าสุดเลย หรือว่าเป็นอย่างแรกที่เห็นเลย ก็จะมีหน้าที่ บอกให้แขกลงชื่อ มีการแจกสูจิบัตร ถ้าเกิดในงานมันมีกิจกรรมอะไรพิเศษเนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่ของ reception ที่จะบอกกับแขกว่า อ๋อ เดี๋ยวมีอันนั้นตรงนั้นนะ มีอันนี้ตรงนี้นะ ก็จะเป็นเหมือนคนที่คอยต้อนรับและอธิบายสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก่อนดูงาน คือด้วยความที่ reception เนี่ยเขาจะประจำอยู่ตรงนั้นเลย แต่ว่าอย่างศิลปินเนี่ยก็จะเดินไปทั่วใช่ไหม หรือว่าทุกๆคนอ่ะจะเดินไปเดินมา แต่ reception จะอยู่ตรงเนี้ย บางทีเขาก็จะเอาสิ่งที่สำคัญสำคัญมาไว้ตรงนี้ เช่น price list ก็ สมมติแขกเขาไปดูงานตรงไหนมาไม่รู้แล้วเขาอยากจะซื้องาน เขาก็จะมาที่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้อยู่ประจำไง เพื่อขอ price list แล้วก็ทำอาจจะทำการซื้อขายตรงนี้ได้เลย ซึ่งบางทีในบางงานเนี่ย ตัวศิลปินเองก็ทำอย่างอื่นออกมาขายที่ไม่ใช่ตัวงานหลักก็อาจจะเป็นเหมือนแบบ art print หรือโปสการ์ด หรือบางคนก็อาจจะทำเป็นเสื้ออย่างเนี้ยครับ <laughs> เสื้องานศิลปะของของ เอ็ม เอ็ม ก็คือแล้วแต่ว่าศิลปินอยากจะทำอะไรออกมาขาย เขาจะมารวมไว้กับตรง reception ตรงนี้ เพราะว่ามัน อยู่ตรงนี้ตลอดไง ซึ่งก็ถ้าเกิดงานมันไม่ใช่งานสเกลใหญ่อะบางที reception ที่อยู่ตรงนั้นคนสองคนหรือสามคนเขาอาจจะช่วยๆกันทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานที่สเกลใหญ่จริงๆ เขาก็จะแยกหน้าที่กันนะ คนขายงานก็ขายไป คนขายของก็ขายไป คนต้อนรับแขกก็ทำหน้าที่ไป แปด promoteงาน อันนี้คือเริ่มใกล้ใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาแล้ว ใกล้ใกล้วันแสดงงานจริงๆแล้ว คืออันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันใหญ่โตนะครับ แบบไม่ใช่ว่าต้องไปออกทีวี หรือว่ามีเพจมีช่องดังๆมาสัมภาษณ์เราอะไรเงี้ย จริงๆแล้วแค่การที่เราแชร์งานของตัวเอง แชร์โปสเตอร์ ส่งให้เพื่อนช่วยแชร์ให้ แค่จริงๆแค่นี้ก็คือเป็นการ promoteงานแล้วครับ คือถ้าโชคดีมีเพจที่ ที่กลุ่มคนดูของเขาครับ สอดคล้องกับกลุ่มคนที่เราอยากให้มาดูงานของเราอะ เออ ก็ ก็จะดีมากๆเลย ก็ลองไปคุยกับ ทางเพจเขาดู ถ้าเกิดความสนใจมันตรงกัน มันก็อาจจะ โชคดีได้กระจายข่าวของเราออกไป ในวงกว้างมากขึ้น แต่เอาจริงๆวิธีโปรโมทที่ผมชอบที่สุดนะ ผมมาชอบทักไป หาคนส่วนตัวเลย คือเราอยากให้ใครมา เราก็ทักหาคนนั้นเลย นอกจากมันจะได้คุยกับคนคนนั้นแล้วอ่ะ มันยังเป็นการ confirm ว่าใครจะมางานเราบ้าง จะมีคนมางานเราประมาณกี่คน เราก็จะได้จัดเตรียมไอ้สิ่งที่ เราต้องรู้ปริมาณคนอ่ะ เช่นแบบอาหารหรือว่าสูติบัตรหรืออะไรเงี้ย เออ เราก็จะได้ คาดเดาได้ ไม่ใช่ว่าแบบพอโพสต์ไปแล้ว ไม่ใช่ว่าจำนวนคนที่กดไลค์คือจำนวนคนที่มางานเราใช่ไหม เออ เพราะงั้นการถามแบบเนี้ยก็ ก็จะดีกว่า แล้วเราก็จะได้แบบแบบ make sure ว่าคนที่เราอยากให้เขามา เขาได้รับข่าวสารนี้แล้วจริงๆ เพราะบางทีโพสต์ไปเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้ เก้า จัดเตรียมสถานที่ คือตรงเนี้ยไม่มีอะไรตายตัวเลย อย่างที่บอกก็คือมัน มันขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราอยากจะเล่า มันขึ้นอยู่กับวิธีที่เราอยากจะเล่า คือเราจะไม่เซตไฟเลยก็ได้นะ เราจะตั้งงานไว้กับพื้นเลยก็ได้นะ คือมันไม่มีอะไรตายตัวเลยครับ คือตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนสนุกกับมันให้เต็มที่เลยนะครับ คือเราทำงานศิลปะแล้วอ่ะ เราอย่าเอาวิธีการคิดแบบมีกรอบอ่ะ มา มาใช้ พอเราทำงานศิลปะ โอ้ เราสร้างสรรค์กับมันเต็มที่เลยนะ แต่พอเซตงานอ่ะ เรากลับไปใช้วิธีที่แบบเขาทำทำกันอ่ะ บางทีมันก็ เออ มันไปไม่สุดอ่ะ ถ้าเราแบบลองไปให้สุดแบบ โอ๊ย งานเรามันมาทิศทางนี้ งั้นเราก็คิดกับการแสดงงานให้มันเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะไปเลยอ่ะ มันจะยิ่งสนุกเลยนึกออกไหม สมมุติแบบ เฮ้ย งานเรามันแบบ dark อ่ะ เราก็เซตห้อง เซตสถานที่ให้มันแบบ โห ทาพื้นสีดำ หรือว่าแบบปิดไฟมืดเปิดไฟสีแดง มันเล่นได้มากเท่ากับเวลาที่เราสนุกกับงานศิลปะบนผ้าใบเลยอะ คือมันก็คือผ้าใบที่เป็นสามมิติ ผ้าใบที่เป็นห้องอะ เออ ก็เล่นกับมัน ประหนึ่งว่ามันคือศิลปะ สิบ จำลองสถานการณ์แล้วก็ลำดับขั้นตอนในวันงาน คือถ้าจัดการไม่ใหญ่นะ ตรงนี้จะไม่มีความปวดหัวเท่าไหร่ คือมันก็แค่กำหนดเวลาเปิดงาน แล้วคนเขาก็จะมาเวลานั้น เราก็พูดเวลานั้น แล้วก็พยายามจะเล่าสิ่งที่เราตั้งใจเล่าถึงเรื่องที่เราอยากจะแบบส่งไปให้ถึงคนดูอะ แล้วก็แค่นั้นพอพูดเสร็จก็เชิญดูงานเดินพูดคุยมันไม่มีอะไรต้องกังวลใช่ไหมดูเพลินๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มแบบ dig deep ลงไปอะ จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะนะ ยิ่งถ้าเกิดเราไม่ได้แสดงในแกลเลอรี่เนี่ย ไม่มีคน run สิ่งต่างๆให้เราเนี่ย เรายิ่งต้องคิดเผื่อไว้ล่วงหน้าเลยว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง อย่างเช่นแบบ อ่ะ แขกจะเดินทางมาในที่ที่เราจัดแสดงได้ยังไง มันมีที่จอดรถไหม ที่ ที่จอดรถพอไหม และถ้าไม่พอทำยังไง โฟลว์การเดินในสถานที่นั้นๆจะเป็นยังไง เขาจะอึดอัดไหม หรือว่ามันจะมีงานไหนไหมที่คนเดินไปไม่ถึง ในงานมีที่นั่งหรือเปล่า มีห้องน้ำหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาอยู่นานๆเนี่ย มันจะมีอะไรให้เขาทำบ้าง เขาจะเบื่อหรือเปล่า คือคนที่มางานเราก็ล้วนเป็นคนที่น่ารักกับเรานึกออกไหม เพราะว่าเขาอุตส่าห์มา เขาอุตส่าห์มา support เราอะ เพราะงั้นเราก็เลยต้องคิดเผื่อนิดนึงว่าเราจะ take care เขายังไงให้ดีที่สุด คือมันไม่ง่ายนะ เพราะว่าเวลาที่เขามาหาเราเนี่ย เขามุ่งมาที่เราคนเดียวใช่ไหม แต่ว่าเราที่อยู่ในงานอ่ะ เรา เราต้องรับแขกทุกคน เพราะฉะนั้นสำหรับเราเนี่ยมันยากกว่า แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะทำไม่ได้เลยนะ คือเราก็สามารถคิดเผื่อไว้ก่อนได้ อย่างเนี้ย ถ้าเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ take care เขาด้วยตัวเองได้ทั้งหมด หรือเราอาจจะมีเวลาคุยกับเขาสั้นๆ แต่ว่าถ้าเกิดในงานเรา provide อะไรหลายๆอย่างที่มันสะดวกสำหรับเขา มีอาหารกิน มีดนตรีเพราะๆ มีบรรยากาศที่อบอุ่น มีคนที่มาในงานที่น่ารัก แล้วก็ที่แน่ๆแหละก็คืองานศิลปะของเราที่ที่เราทำออกมานำเสนอให้เขาดู มีเรื่องที่อยากจะส่งต่อ มี text มีหนังสือ คือเรา provide ให้เขาให้มากที่สุดเพื่อเป็นการแบบขอบคุณที่เขาแบบมาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ย ก็มีวิธีหลากหลาย คือสำหรับดีนะเอาจริงๆมันเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลย ไอ้ขั้นตอนการแบบคาดเดาอะว่ามันจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง คือนี่ดีนแสดงงานเองมาแบบห้าครั้ง จริงๆแล้วหกครั้ง คือมันแบบ มันก็ยังมีปัญหาทุกครั้งอะ มันจะมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้น อะไรที่เราไปอุดรูรั่วแล้วจากงานที่แล้ว มันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้เราแบบได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเสมอ บางอย่างก็แก้ได้ บางอย่างก็คือผิดพลาดไปแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดอันนั้น คือทุกอันมันก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ การเตรียมงานแสดงศิลปะด้วยตัวเองแบบคร่าวๆนะครับ คือจริงๆแล้วในรายละเอียดหรือว่าในแต่ละงานนะมันก็จะมีสิ่งที่เราเน้นแตกต่างกันไป อย่างงานแสดงที่เป็นฟุตเทจตลอดวิดีโอนี้ครับ ก็จะเป็นงานแสดงที่เพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปเมื่อวันที่สี่นะครับ เดือนนี้ หรืออาจจะเป็นวันนี้ <laughs> ถ้าเกิดผมตัดต่อวิดีโอทันมันก็จะเป็นวันนี้ เอ่อ มันเป็นงานที่ชื่อว่าอภัยซองนะครับ เป็นงานแสดงศิลปะที่ผมเน้นหลักๆเลยคือเรื่องดนตรี ปกติแล้วผมก็จะวาดภาพเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจำกัดตัวเองอยู่ที่การนำเสนอด้วยภาพอย่างเดียวอะ เพราะว่าจริงแล้วดนตรีมันก็เป็น เป็นวิธีหนึ่งในการสื่อสาร ซึ่งถ้าพระเอกของผมคือเรื่องที่ผมอยากจะเล่าเนี่ย บางทีเราไม่ต้องไปจำกัดตัวเองด้วยวิธีการเดียวก็ได้ ผมรู้สึกว่าเพลงมันมีข้อได้เปรียบก็คือเราไม่ได้ต้องตั้งใจอะไรกับมันมากอะ เราแค่ฟัง แล้วบางทีถ้าเกิดเนื้อหาสาระมันมีแบบประโยชน์อะ เราก็จะได้รับประโยชน์ตรงนั้นไปโดยที่เราแบบไม่ได้ต้องตั้งใจมานั่งตีความงานศิลปะหรือนั่งอ่านหนังสือเพื่อเอาความรู้อะ มันกลายเป็นว่า entertainment อันนั้นที่เราแบบเออโยกหัวตามมันมีประโยชน์ เออ ก็เลยลองเล่นกับตรงนี้ดู แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ เนื้องานที่เพิ่มขึ้น ก็คือเราต้องทั้ง แต่งเพลง อัดเพลงเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็การทำซีดี การออกแบบอัลบั้ม การหาลำโพงหาเครื่องดนตรี การหานักดนตรีมาเล่นให้ การนัดซ้อม การที่ต้องไป เอ่อ ฝึกหลายๆอย่างที่ มันไม่ใช่ skill ที่เรามีเป็นปกติอะ คือแค่พอเรามี concept ใหม่ ในการทำงานศิลปะ มันก็ตามมาด้วย สิ่งใหม่ๆเต็มไปหมดเลยที่เรา ต้อง ต้อง work มากขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะแชร์ สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คือคนที่อยากจะแสดงงานอยู่แล้วใช่ไหม หรือว่ามีความคิดสักนิดนึงอะที่แบบ เออ อยากรู้เรื่องนี้ไว้ใช้ในอนาคต ผมอยากจะบอกว่าทำเลยนะครับ แบบไม่ต้องกังวล แล้วถ้ามีอะไรก็มาคุยกันได้มาปรึกษากันได้ อะไรที่ช่วยได้ผมก็จะช่วยเต็มที่นะครับ ถ้ากังวลมากๆก็คือเริ่มจากสเกลเล็กๆอย่างที่ผมบอก สเกลเล็กมันก็ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเยอะ คนที่มาดูก็ชวนเฉพาะคนใกล้ตัวก่อน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้จะ มาคาดหวังอะไรเวอร์วังจากเรา เขาก็จะรู้ว่าเราคือใคร จริงๆแล้วงานแรกที่ผมแสดงที่ผมจัดเองอ่ะ ก็คือคนกันเองทั้งนั้นนะ เป็นแบบชวนเพื่อนในมหาลัยมา ชวนครอบครัวมา เพื่อที่จะแบบ เออ ลองดูสักครั้งหนึ่งว่าการแสดงงานด้วยตัวเองมันเป็นยังไง เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสูงส่งเวอร์วังอะไร มันก็แค่การเอางานศิลปะมาโชว์ เพื่อนำเสนอเรื่องบางเรื่อง ความรู้สึกบางอย่าง ประเด็นอะไรบางอย่าง คือ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ มันไม่มีอะไรสำคัญขนาดนั้น เพราะงั้นเราก็ทำเลย อยากทำก็ทำเลย แล้วก็ถ้ามันจะอยากไปต่อ อยากจะขยาย อยากจะพัฒนาอะไรให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญขึ้นเรื่อยๆก็ได้ คือมันก็สำคัญและไม่สำคัญนะครับ มันอยู่ที่ว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเรา เราทำแล้วเรามีความสุขก็ทำเลย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ